โอ้คันนี้เป็น Toyota Corolla นะครับ รหัสเขาเรียก ae แปดสิบ ครับ ae แปดสิบ นะครับ คันนี้ทำมาทั้งคันเลยนะ เครื่องเปลี่ยนเป็นอะไร <coughs> เขาเรียก หนึ่ง เอ็น นะครับ หนึ่ง เอ็น มีพวงมาลัย power ด้วยนะครับ มีพวงมาลัย power ด้วย เออ เนี่ย เครื่อง หนึ่ง เอ็น แซด ดิสเบรกสี่ล้อ มีพวงมาลัย power นะครับ และอื่นๆอีกมากมายครับ สภาพสะอาดโอ้ทำทั้งคันเจ้าของดูแลดีใส่แม็กโหลดจัดทรงดูดีเลยครับ โอ้เบาะภายในทำทรงนี้นี่ดูดูแพงเลยนะ ดูดูดูรถเก่าเก่าเลยข้างนอกเนี่ยนะ แต่ดูเครื่องครับ ลงเครื่อง ไอ้หนึ่ง เอ็น นี่มันอยู่ในไซส์นี้นี่สงสัยจะเป็นพวกที่อยู่ใน Vios หรือเปล่านะครับ เขาเปิดมา เก้าหมื่น บาทเป็นนี้นะครับ เปลี่ยนโช้คช่วงล่าง จี เอ อาร์ อะไรเนี่ย เออครับ โอ้ดู ดูสะอาดครับดูดีกับราคา เก้าหมื่น บาทนะครับ ก็สนใจสะสมชอบรถแนวนี้ก็ลองติดต่อหาเจ้าของรถดูนะครับ เปลี่ยนเครื่องสมัยคลิปเลยครับ ไปทดลองรถกันดูครับ กับราคานี้ครับ อีกหน่อยมันก็มีมูลค่าเพิ่มนะฮะ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ สวัสดีครับ